มาอยู่ๆก็อยู่ๆก็เรี่ยงอยากอยากอัดคลิปเฉยๆเลยไม่รู้ไม่เปิดหรือเปล่ามาลองดูกันดีกว่าที่ประวัติดูเฮย์ได้ชูยูเพย์เนี่ยอยู่ๆก็อยากเล่นเกมให้ไข่ตกคนดูก็เลยอัด Bye, bye. Out, uh, Flat, uh, uh, like the pipe man. Come on now. Flat really doesn't like this Dmitry guy. One of these old country uh, feuds. Maybe he's his sister or something. Uh, anyway, uh, let's uh, have uh, the man settle the floor. I'll we'll go for the tiara. Back room from what I understand. Hey, yo. Remember, go in. Get the tiara. Hit the store for more jewels if you feel them. for a Don't hang me เม่นภายในกีวีนะอืไปดจิดมีทำไม<ป>อือไปได้มแล้วว้าแรงหมดแล้ว ย <Yeah. laughs> จบแล้วเป็นการอ่ปเ็นการเล่นมีเดย์ที่ไม่ได้ยิงใครแปดเลยนะระ <laughs> เบิด <laughs> เรากินกันบธงธงกิดแหละแต่ธงกิจไม่ขึ้นวะโอเคแค่น okay. ี้ครับทกุกท่อง